เข้าถ้ำเก็บในถ้ำ เอา <laughs> แม่ไปเก็บในถ้ำนะ แม่ไปเก็บในถ้ำอย่างนี้นะ แล้ว เดี๋ยวยักษ์มาแย่ง โห ไปดูกัน ไปดูกันเถอะ <laughs> ลองซื้อที่อะไรนะที่ เป็นเชือกไอเนี่ยค่ะ เชือกจับเวลาเขาเดินอะไรเงี้ย
เข้าไปเลยเร็ว เร็วสิเข้าไปสิเร็ว
เขาไม่ชอบ อุ๊ยยักษ์มาแล้ว <sighs> เอาไงดีอะ ยักษ์อยากได้อันนั้นมากเลยอะ ให้ยักษ์ไหม
นั่ง
<laughs> ไปดีกว่า <laughs> เอาไงดีคะ
เข้าไป
ให้ไหมให้ไหม เอาให้ยักษ์ได้ไหมเอาถุงให้ยักษ์ได้ไหมคะ
มา
ยักษ์อยากได้ถุงอะให้ได้ไหมคะ
แยกขอได้ไหม
ได้ไหมเอาถุงให้ยักษ์หน่อยได้ไหมคะ นะ ไม่ได้ <laughs> ไม่ให้วันนี้ไม่ให้ ใช่
ตอนนี้ต้องเอาตูดลง
อ่ะหันหลัง ยังไงคะ
อยากลงก็ต้องเอาตูดลง
<laughs> โอ้ระวังนะหันหลังลงลูก
เอาตูดลงเอาตูดลง
ไม่ใช่อย่างนี้ มา พอจับสิ
ตูดลง
หันหลังลง
เอาตูดลงหันหลัง
no
หันหลังใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่ถูกต้องแล้ว
ถูกต้องค่ะเย้เก่งมากค่ะ
นี่ มันก็ต้องมีน้ำโผ เย
เก่งมาก้ เก่งมาก
<laughs> ไปหาคุณปู่มาแล้วน่าอะไรคะลูก
ผมค่ะ
โอ้ เก็บผมให้ คุณปู่มาหาไปแล้วคุณปู่ตีแบดไปแล้วช่วงนี้คุณปู่ตีแบดนะ คุณปู่ออกกำลังกาย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยไว้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไม่สั่นหัว <laughs> ไม่เล่นด้วยดีกว่า <laughs> ถ้าพ่อเล่นแบบนี้นะ สันดีไม่เล่นด้วยดีกว่า
ทำไมอ่ะ
<laughs> สันดีสันดี สันดี <laughs>
อันนี้
ขอบคุณค่ะ
มา
อุ้ย
โอ้ยน้อง
เสียงดังมากเลยช่วงนี้เสียงดังมากเลย อุ้ย ได้ยินไหมคะ
อะไรนะ ป้า
ป้าบีทำอะไรป้าบีทำอะไร
ป้า ป้าบีเรียกป้าบีก่อน
ป้าบีทำอะไรแต่บีถามอ่ะ
มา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 
เออ เออ
ดุ
อ่า
ป้าบี
อ่า
ป้า
นั่นจ้ะ
อ่า
บี
ฉันจะตำรวจค่ะ
เสียงดี
มาหาดีมา นี่
เรียกป้าก่อนป้าบี อันนี้ไม่ได้อันนี้มันชกกระปรกนะถอยนะ ดูสิคะป้าบีทำอะไร
มากับป้าบีอยู่แล้ว
แหม ช่วยป้าบีได้ไหมช่วยป้าบีได้ไหมคะ ช่วยกันช่วยกันนะ ป้า บี
ไม่ให้อุ้มแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ให้อุ้มแล้ว
ไม่ให้อุ้มด้วยแค่มาทักเฉยๆค่ะ
ใช่ค่ะ no no
อืม
no no จะไปส่องกระจก
ใครคะ ใครชื่อแสนดีคะ ใครชื่อแสนดี
อ่ะยืน
ไปเรื่อยเลย kiss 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 โอเคค่ะ เอาแลบลิ้นใส่ตัวเองทำไม
แสนดีไงคนนั้นแสนดีไง
แสนดีไงคะใช่ไหมแล้วคุณแม่ล่ะคุณแม่คนไหน เอ้าเอ้า no no เดี๋ยวหนีบมือนะ แสนดีคุณแม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่ไหนคะ มาดูกันสิ คุณแม่อยู่ไหนนะ ดูกันสิโอ้
ชอบส่องกระจกเหมือนกันนะ
ชอบส่องกระจก
ไม่ใช่เดียวอะไร
แล้วก็แลบลิ้นให้ตัวเอง
ไม่ได้ฝากเพลงเนี้ย
ตั้งไข่หรือยังตั้งไข่อยู่ค่ะ
อ่ะบ๊ายบาย
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะไปหาคุณปู่อีกไหม
เดี๋ยวผมพ่อ
ฮะ
เดี๋ยวผมพ่อ
ผมทรงอะไร อ่ะอ่ะอ่ะ ขอบคุณที่เธอเอาปิงปิงให้เหรอขอบคุณที่เธอทำให้ทุกวันแสนดีมีเธอคนนี้ให้ชื่นใจ ตบมือ ขอบคุณค่ะ ทักทายตัวเองเหรอคะทักทายตัวเองเหรอคะ เป็นยังไงล่ะสบายดีไหมล่ะฮะ เป็นยังไงบ้างล่ะคนที่ชื่อแสนดีน่ะเป็นยังไงบ้างล่ะ หืม <laughs> ที่พูดมาก็มีเหตุผลนะ อุ้ย ว้าวพลังเสียงสุดยอดเลย ว้าว ใช้ได้ใช้ได้เป็นการวอร์มเสียงที่ใช้ได้ โด เล อุ้ย มี
น้ำเหรอ
น้ำ
น้ำ
กินไหมคะ
น้ำกินน้ำไหมคะ
เออแม็กมันหายไปไหน
มัมมัมไหม มัมมัมไหม
อ๋อ มอง
<laughs> ทำปากมัมมัม
แม็กเขามันหายไปจริงๆนะ
น้ำมา
นั่นน่ะสิเขาก็
เนี่ย
ไม่อยู่ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้นะ
นะโอ้
ไหนคะโอ้ขอบคุณค่ะ
มาน้ำ ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
เออแน่นอน
<laughs>
ขอบคุณค่ะก่อน
จ้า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 
โอ้เหนื่อยแน่ๆเลย
เหนื่อยใช้เสียง
เหนื่อยใช่ไหม
<laughs>
หอมไหม
เป็นไงคะ ชื่นใจไหมคะ ชื่นใจเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ มีกองเชียร์ส่วนตัวค่ะ
พอแล้วค่ะเดี๋ยวป้าไปเก็บนะคะ เออเก่งค่ะอาจจะกินอีก
<laughs> กินน้ำเก่ง อ่ะคืนค่ะอ้าว
ยังไม่กินค่ะ
<laughs> ยังยัง อ่ะคืนยังคืนยังอ่ะคืนค่ะ ยัง ยังไม่หนำใจค่ะป้าบี น้อง1 ขวบแล้ว1 ขวบไปเมื่อ19กันยานะคะ ขวดน้ำของอันนี้ขวดน้ำของอะไรนะยี่ห้ออะไรเดี๋ยวก่อน ลืม ใช้ดีนะอันนี้ใช้ดีเลยแหละ เพราะว่ามัน
เอ้ยคือแล้วเก่งค่ะ
กันแบบมันจะมีเนี่ยไอ้ตุ้มๆอะค่ะลูกกระตุ้มอะ
นี่ลงไงล่ะ
กันน้ำมันไหลแรงเกินไป
เก็บดีกว่าอีกไม่ใช่เหรอคะ
ไหนแสนดีดูสินี่ยี่ห้ออะไรนะขอดูหน่อยได้ไหมคะ B-Box B-Box น่าจะ B-Box ไม่รู้ว่าชื่อนี้หรือเปล่านะแต่ว่า ประมาณนี้ ชอบอันนี้
อีเมีย อีเมีย
<laughs> โอ้ยจะหมดแล้วลูก อู้ ชื่นใจ กินน้ำเก่งมาก เห็นแล้วหิวน้ำเลย แป๊บเดียว1 ขวบเร็วมาก <laughs> อืม อืม <laughs> ต้องมีอีกสักคน <laughs> โตเร็วใช่ไหม <laughs> ขอบคุณค่ะพี่อะไรพี่หญิงใหญ่ สวัสดี
แสนดีจะเอาน้องไหม
เอาไหม
แสนดีคะเอาน้องไหมคะ
อยากมีน้องไหม ยังไม่รู้เรื่องหรอก
<laughs> พอแล้วมั้งคะ
<laughs> เดี๋ยวก็วิ่งอ่ะคืนป้าบีค่ะคืนป้าบีค่ะขอบคุณค่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจุกนะเดี๋ยวจุกนะ
กินเยอะไปนะคะเดี๋ยวกินนมไม่อร่อยกินนมไม่หวาน
โอเค thank you <laughs> ชอบไงท้อง
เจน
หมดแล้วค่ะ <laughs> หมดแล้ว
<laughs> กินไม่ได้ละ <laughs> อ่ะเล่นเล่นค่ะ พอไปเล่นเยอะ
ไปไหนดี ไปไหนดี
แต่ว่าหูอย่างนี้
โอ้ป้าบีวิ่งหนีไปแล้วนะ
จะกินโค้กเหรอคะ
<laughs>
โค้ก
ไหน
บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้
bye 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 นะไปไปเดินกันดีกว่าไป one two three ฮึบ one two three ลุกไหม เอ้ยช่องนี้ไม่ได้ช่องนี้มันช่องแคบ ช่องแคบค่ะ ไปเล่นในที่นุ่มๆกันดีกว่านะ ที่นุ่มๆของเราเนี่ย ปิ้ว เอากล่องไหมเอากล่องไหมคะ กล่องเนี่ย นี่ไง กล่องเรา <coughs> อะไรคะ อ้าว จะไปไหนอ่ะ อ๋อเอาไว้ปอกปอกปอก ปอกปอกปอก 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 <laughs> เอาไว้ทำอะไรคะนี่ค้อนใช่ไหม เอาไว้ทุบไง มา ปีนมา โอเค ถอยหลังลงยังไง ไม่ใช่ <laughs> แล้วเร็วด้วยนะ พุ่งเลยพุ่งเร็วมาก <coughs> ปกปกปกโครกดังๆเดียวตังก็มา อย่ารอช้า ลูกค้าจะนาย นี่คือใครคะปิงปิง ปิงปิงใช่ไหมคะ พูดได้หรือยังตอนนี้ก็ใช้เสียงอยู่ค่ะแต่ยังไม่เป็นคำก็ได้แบบว่าจ้าจ้าจ้าอย่างเงี้ย แซนดี้ จ้าจ้าจ้า แซนดี้จ๋า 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 ลมพัดล เพใจเธอจะเซไปหาใคร ลมพัดลมเพใจเธอจะเซไปหาใครหัวใจมันอยากเจอโอ้ยนานแล้วไม่ได้เจอเซมาหาเธอทั้งตัวทั้งใจ ปิงปิงถูกหลอก เอาปิงปิงร้องไห้ทำไมคะ ให้แม่อ่านให้ฟังไหม แล้วร้องเรียกแม่ดังลั่นคนอยู่แถวนั้นหันมองกันใหญ่ มีหน้าชายหญิงวิ่งมา เห็นไม่ได้ท่าลุงรีบหนีไป อ่ะเปิดให้หน่อยค่ะ ปิงปิงเขาร้องไห้เพราะอะไรนะ ฮะใช่ค่ะ จำได้ไหมจำได้ไหมที่แม่อ่านให้ฟังอ่ะ ปิงปิงร้องไห้เพราะว่า อ่ะเปิดหน้าต่อไป นี่ไง แม่มาแล้วหนูเป็นอะไรไหมจ๊ะพ่อแม่หนูล่ะอยู่ไหนอยู่ไหนปิงปิงตกใจปล่อยโฮพอเห็นแม่โผล่เข้ากอดทันใดกอดกัน ปิงปิงตกใจ ตกใจเพราะอะไรนะ เพราะว่าคุณลุงหลอกใช่ไหม เอา แม่ขอบคุณนะทั้งสองปิงปิงหยุดร้องพนมมือไหว้ แล้วแจ้งให้ห้างเตือนคนผู้ร้ายปะปนระวังเอาไว้ แสนดีแก้มน่ากัด แก้มซาลาเปา ค่ะเอ้าจบแล้วเหรอ <laughs> ยังไม่จบเลย คุณลุงใช่ไหมคุณลุงมาหลอกปิงปิงอ่ะ ใช่ไหมเราต้องระวังตัวใช่ไหม <coughs> ฮัจิว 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 <laughs> เกิดวันเดียวกับแสนดีเลยค่ะอ๋อค่ะ19 กันยาใช่ไหมคะ แสนดีเกิด19 กันยาใช่ไหมคะ กุ๋งกิ่งใช่ไหมมีทั้งปิงปิงทั้งกุ๋งกิ่ง จ๋า นี่คืออะไรคะ ตึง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  ตุ้ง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  นี่วันนี้แสนดีไม่นอนกลางวันเลยนะตั้งแต่หนูกลับมาจากสกลนครอะ กลับมาประมาณ เที่ยงค่ะ แสนดีไม่นอนเลยลากยาว ลากยาวเลยค่ะ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงแสนดีก็เข้านอนละค่ะ อุ๊ยโอ้โหคุณแม่เจ็บ บ๊ายบาย มีใครอยู่นอกบ้านบ้างคะ มาทำแม่เปาไลฟ์เนี่ย ไลฟ์แป๊บเดียวแหละ ไหนดูสิ พี่ๆกลับบ้านกันหมดยังคะ พี่ๆไปว่ายน้ำมากลับบ้านกันหมดยังคะ <laughs> จะเดินละใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ตอนนี้ปีนเก่งกว่าเดิน ไปดูคุณพ่อกันสิคุณพ่อทำอะไรคะ เป็นพรีเซนเตอร์ยาดมอ่ะ ดมยังไงคะดม หอมมากเลยค่ะ อันนั้นของพี่เตอร์กับพี่ทีค่ะลูก น้ำพี่เตอร์ น้ำพี่เตอร์เล่นไม่ได้นะ เดี๋ยวพี่เตอร์ไม่มีน้ำกินนะ ใช่ไหมคะ no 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 ของพี่เตอร์ค่ะ ไม่ เล่นไม่ได้ใช่ไหม แม่บอกอะไรเล่นไม่ได้ของพีเตอร์ ไป ขึ้นห้องไหม ขึ้นห้องไหมคะ เตรียมตัวเข้านอน ใกล้แล้ว เชิญค่ะ เชิญ upstairs upstairs sir <laughs> ไปเลย
ขึ้นแล้วเหรอ
ไปขึ้นไหม
ขึ้นแล้วเหรอ
ปล่อยพลัง ปล่อยพลัง
ขึ้นหอขึ้น
<coughs> เราขอสำรวจก่อนค่ะ หรือว่าแซนดี้จะหาปลุกก่อนไหม
อืม
ไป เพราะวันนี้ฝนตกค่ะ เขาก็
กลัวด้วยเพราะเดี๋ยวช่วยต้องเอาไปให้มัน
ฮะ
เดี๋ยวก็ต้องเอาอันนี้ไปให้
แสนดี ลุกขึ้นเร็วรี่ <laughs> พูดเป็นแบบ ในอะไรนะหนังสือนิทาน แสนดีจับ เกิดอะไรขึ้นคะ บอกสิ เกิดอะไรขึ้น มันลื่นใช่ไหม มันลื่นใช่ไหม ใช่ ลื่นแล้วก็เจ็บใช่ไหม ต้องระวัง ต้องช้าๆใช่ไหม ช้าๆ เนี่ย เจ็บแล้วก็ไม่หยุดนะ ไปเรื่อยๆอะ นี่ไง เนี่ย เงาใครอะ เงาใครนะ เงาใคร สวัสดีจ้า แต่นี่เห็นนกเปล่า เห็นหมาป่ะนี่ บล็อกบล็อกนี่ บล็อกบล็อกบล็อก ทำไงนะ บล็อกบล็อกบล็อก เห็นไหม เห็นหมาไหม แสนดีดูนี่ แสนดีดู บล็อกบล็อกบล็อก บล็อกบล็อกบล็อก อุ๊ย เหมือนพีเตอร์นะ เหมือนพีเตอร์ไหม บล็อกบล็อกบล็อก บล็อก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  อือหือ ระวังหัวโขกนะ หาเรื่องตัวเอง ฮะ
มันทัดใส
มันบรรทัดใสๆก็อยู่ในนั้นไม่ใช่ นี่ในนี้ป่ะ ในนี้ป่ะ หลังนี้ป่ะ นี่ตะกร้า ลองดู มีไหม ฮะ ดูสิ อันนี้เอาไว้ทำอะไร อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ exercise up and down up and down and 1 2 3 4 มือละมือละมือละ <laughs> แต่ดีมือ <laughs> มือยังคะ ง่วงยังคะ ตาลอยแล้ว ตาลอยแล้ว ง่วงแล้วแหละ เพราะว่าใกล้จะได้เวลานอนแล้วค่ะ วันนี้คือแบบตั้งปกติเขาจะนอนช่วง ตื่นช่วงเที่ยงแล้วก็ลุกมากินพวกข้าวใช่ไหมคะ พวกไข่อะไรอย่างงี้ แล้วเขาก็นอนต่อช่วงบ่ายสอง ตื่นอีกทีก็4 โมง แต่วันนี้คือเขาลากยาวเขาไม่นอนเลย เอาไม่ออกค่ะลูก เอาไม่ออกเลยอะ ทำให้หน่อยค่ะ ทำให้หน่อยค่ะ อันนี้เอา แต่ดีช่วยหน่อยค่ะ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เฮีย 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 อ๋อ มันจะเบ่งเลย เขาว่าเบ่งไปละไปละพี่ๆ bye bye แสนดี ปูปู <laughs>